รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกาะนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกาะค่ะที่ตั้งแต่เราไปสำรวจมาเนี่ยแล้วแบบต้นไม้เยอะมากๆเขาทำสระน่าเล่นมากก็คือเป็นสระที่แบบกลืนไปกับสีน้ำทะเลคือถ้าเกิดแดดจัดๆเนาะจะเห็นน้ำเป็น อาจจะสีเดียวกับสระอะไรอย่างเงี้ยจุดเด่นของห้องนี้คือว่าฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก จึงเป็นห้องที่สามารถเห็นทั้ง sunset และ sunrise ที่นี่ค่ะ Ja Manafaru เนี่ย ฟิตเนสของเขาเนี่ยคือเขาเรียกว่า Horizon Fitness Center ยื่นออกไปในทะเลอย่างนี้เลยค่ะ ข้างหน้าคือกำลังวิ่งอยู่นี่คือแบบมหาสมุทรอินเดียเลยแบบทุกคนจะต้อง happy มากถ้าใครชอบ workout อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือ Awaycation เนี่ยชวนทุกคนมาสำรวจที่พักที่มาลดีฟบ่อยมาก แต่ไม่เหมือนทุกครั้งแน่นอนครั้งนี้ เราบินจากมาเล่มา 300 กว่ากิโล เรามาเกาะที่อยู่สูงสุดเลยค่ะ ตรงนี้คือฮาอาลิฟอาทอค่ะ ซึ่งรีสอร์ทที่เราจะพามาสำรวจมาเช็คอินวันนี้เนี่ยนะคะแบบ luxury มาก ๆ ค่ะ ก็คือที่ JA Manafaru ค่ะ น่าพักแน่ ๆ แค่เห็นบรรยากาศก็รู้แล้วว่าสุดยอด
ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand GoPro Thailand by Mentagram
ซึ่งวิธีการที่จะมาถึงที่ JA Manafaru เนี่ยนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่นี่เนี่ยเขามีเป็น domestic flight ที่พิเศษมาก ๆ เป็นเหมือน private jet เลยค่ะ 18 ที่นั่ง คือสะดวกสบายมากเครื่องใหม่ของ Manta Air แล้วก็บินมาใช้เวลาประมาณ 45 นาทีค่ะ flight คือแบบเลิศหรูมาก พอมาลงปุ๊บที่โฮราฟุชิเนี่ย ก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทนะคะ จากที่นั่นเนี่ยประมาณไม่เกิน 7 นาทีค่ะ5 5ถึง7นาทีโดยประมาณแล้วแต่คลื่นแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้มาอิ่มเอมมาดื่มด่ำกับบรรยากาศของมหาสมุทรอินเดียที่รีสอร์ทนี้พูดเลยเงียบสงบ น่าพักมาก ๆ ส่วนนี้นี่นะคะก็จะเป็น guest pavilion ค่ะ ซึ่งมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันเนาะก็ตรงนี้จะเป็น reception ซึ่งมีคน standby 24 ชั่วโมงเลย ถัดไปเดี๋ยวเป็นเหมือนแกลเลอรี่แล้วก็เป็นบูติกแต่พูดถึงโดยรวมหน่อยค่ะ เพราะตั้งแต่เราไปตามมุมต่างๆของที่ Ja Manafaru เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าแบบเขาน่าพักจริงๆนะที่นี่ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่กวาดรางวัลมานับไม่ถ้วนค่ะ ปี 2021-22 เนี่ยรู้สึกได้รับรางวัลเป็น Honeymoon Leading Reward เป็นรีสอร์ทที่ Honeymoon Leading อะนะคะ แล้วก็มีเป็น Family Resort ที่ได้รับรางวัลในเรื่องพวกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมเขาได้รับรางวัลขนาดนี้ ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ เหมือนกับเรา แต่เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของเขากันก่อน ส่วนบูติกกับแกลเลอรี่ เขาจะแบบว่ามีกิมมิกอะเนาะเป็นแบบว่าซ่อนขวดไว้อย่างเงี้ยตามมุมเมื่อกี้เราฟูงมก็ไปอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเขาบอกเนี่ยเขาจะซ่อนขวดไว้ตามมุมต่างๆแล้วให้ guest อะไปหาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ในขวดเนี้ยก็จะมีรางวัลให้แขกได้เปิดอ่านออกมา มันก็จะเป็นรางวัลต่างๆ อย่างอันเนี้ยสำหรับ Family อย่างงี้ก็จะดีมากเปิดออกมาแบบคุณได้รับรางวัล ดูหนังฟรีพร้อมป๊อปคอร์นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเด็กๆอ่ะหรือครอบครัวน่าจะ enjoy น่าจะชอบ มันก็เป็นกิมมิคที่น่ารักดี แล้วเราชอบอีกอย่างหนึ่งเนาะระหว่างทางตามมุมต่างๆเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้เกี่ยวกับพวกพืชพันธุ์ที่อยู่ตามเกาะอะไรเงี้ยหรือว่าสัตว์น้ำเรื่องราวต่างๆของคนมาลดีฟอะไรเงี้ยอย่างอันนี้เขาก็จะเขียนกล้วย feel เหมือนอยู่บ้านเลยมีเสียงไก่ <laughs> ไก่ขันอะไรอย่างเงี้ย บนชั้น2อะนะคะของGuest Pavilion ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ Gallery ซึ่งพอขึ้นมาปุ๊บนี่แบบ ภาพจะแบบว่าใหญ่โตมากตัวส่วนตรงกลางเนี้ยก็จะเป็นมุมหนังสือ ซึ่งแขกสามารถมานั่ง enjoy ได้ แล้วก็เรียนรู้ต่างๆ อย่างเช่นอันเนี้ยก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับวิธีการปรุงอาหารแบบมาลดีฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะใครอยากรู้ภาษาง่ายๆของเขาเนี่ยสามารถมาเรียนรู้จากอันนี้ได้เนี่ยเขาก็จะมีสอนเอาไว้ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นเหมือน business center ค่ะ แขกสามารถมาใช้ เครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็พิมพ์งานอะไรอย่างเงี้ยเผื่อบางคนอาจจะยังมีอะไรที่จะต้องทำแล้วก็สามารถใช้พื้นที่บริเวณนี้ได้ เกาะนี้เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกาะค่ะ ที่ตั้งแต่เราไปสำรวจมาเนี่ยแล้วแบบต้นไม้เยอะมากๆ แล้วไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดาเป็นต้นไม้ใหญ่ ๆ พวก banyan tree พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใหญ่ ๆ เลย คือ อายุไม่ต้องพูดถึงเนาะน่าจะหลายร้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเกาะที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะ แล้วก็ คอนเซปต์ของเขาเลยเนี่ยคือเขาเป็นเหมือน peaceful island ในความ luxury เนี่ยมีความ peaceful มีความ สงบ มีความtropical อยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาจึงแบบอยากให้ทุกคนมาใช้ชีวิต slow life โอ้โห อากาศดีมากค่ะ เขาบอกว่า season best month จริงๆ เนี่ยก็ต้อง November เป็นต้นไป มีนาไปจนถึงมีนาเมษาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบ เคลียร์สว่างไสวสวยงามมาก เขาจะมี house reef รอบๆเกาะเห็นไหมคะ รอบๆเกาะ ที่นี่นี่นะคะก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่สองสระเนอะอันนี้จะเป็น Infinity Pool and Bar แขกก็จะมาสามารถไป enjoy ได้ แล้วก็แบบเขาทำสระน่าเล่นมาก ก็คือเป็นสระที่แบบกลืนไปกับสีน้ำทะเล คือถ้าเกิดแดดจัดๆเนาะมันจะเห็นน้ำเป็นอาจจะสีเดียวกับสระอะไรอย่างเงี้ย ก็สวยงามส่วนอีกสระหนึ่งค่ะ ก็อยู่ตรงห้องอาหาร อิตาเลียนนะ อยู่ฝั่งนู้น อันนั้นก็จะเป็นสระที่อยู่เหมือนอยู่ในป่าคอนเซปต์ก็คือเหมือนแบบ ไม่ได้อยู่ในทะเลอะค่ะ แต่ก็มีความรื่นรมย์มีความร่มรื่นอยู่ในสวนอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็น่าเล่นเหมือนกัน มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะที่ ชิลมาก ก็คือจริงๆก็อยู่วนเวียนอยู่แถว Infinity Pool แหละเนาะ มองไปตรงนี้ก็จะเห็นส่วนที่เป็น gym chill อ่ะ นั่งหาอะไรเย็นๆ มันมีบาร์อยู่ตรงนี้ไง เป็น beach bar เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถคนที่ all inclusive ก็สามารถแวะสั่งอะไรดื่ม drink อะไรอย่างนี้ก่อนได้ ทุกเย็นเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะดู sunset เนี่ย อีกมุมหนึ่งของที่นี่เนี่ย ก็คือที่ Infinity Pool Beach Bar นะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องดื่ม ม็อกเทล ค็อกเทล แล้วก็นั่งชม sunset ไปค่ะ ที่นี่ค่ะ Ja Manafaru เนี่ย ฟิตเนสของเขาเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า Horizon Fitness Center ยื่นออกไปในทะเลอย่างนี้เลยค่ะ ข้างหน้าคือกำลังวิ่งอยู่นี่คือแบบมหาสมุทรอินเดียเลยแบบทุกคนจะต้อง happy มาก ถ้าใครชอบ workout อะไรอย่างเงี้ยเนาะเช้าๆแบบนี้นะคะ ทุก 7 โมงเช้าเขาก็จะมีคลาสโยคะแบบนี้นะคะ ทุกเช้าเลย แขกก็จองล่วงหน้าก่อนเขาจะได้แต่ว่า instructor เนี่ยเขาก็จะพร้อมทุกวันอยู่แล้วเนาะแล้วข้างในบริเวณนี้ก็เป็นเหมือน relaxing area อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถแบบนั่งชิลริมทะเลได้อะไรได้เหมือนแบบออกกำลังกายเสร็จแล้วอยากจะนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเนาะความที่เขามีพูลวิลล่าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเช้าๆนะคะ ใครอยากจะแบบว่าใช้บริการ floating breakfast เนี่ยก็สามารถบอก butler เราได้เนาะว่าแบบอุ๊ยเราอยากจะแบบเช้านี้กินอาหารเรา private private หน่อย กินต่อหน้ามหาสมุทรอินเดียเนี่ยเพราะแต่ละบ้านเขาก็จะมีพูลวิลล่าอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะเขาก็สามารถ organize ให้ได้ก็อยากได้อะไรบอก butler ก่อนได้ว่าเอ้ยอยากได้นู่นนี่นั่นเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเนาะห้องของเขาทั้งหมดเนี่ยนะคะมี 84 ห้องค่ะ 6 room type ห้องที่เราจะพามาดูวันนี้นี่แบบพิเศษมากๆ unique มากๆค่ะ Ocean Resident แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่ก่อนจะไปนี่ชอบมากเลยอ่ะ please clean หน่อยทำความสะอาดฉันหน่อย หรือ I am sleeping <laughs> หรือ please change my linen คือสามารถแขวนไว้ข้างหน้าเขาจะได้รู้เนาะเห็นรูปเต็มเลยใช่ไหม เขาเป็นคอลเลกชันนี่คือเป็นคอลเลกชันงานนี่ The White Fire เนี่ยก็คือห้องนี้เนี่ยนะคะ ความพิเศษคือถูกประดับไว้ด้วยงานศิลปะชิ้นแบบโห masterpiece มาก มาดูห้องนี้กันค่ะ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ living room เนาะซึ่งการตกแต่งนอกจากใช้งานศิลปะของคุณโมฮัมเหม็ดเมื่อกี้ซึ่งแบบสวยงามแล้วเนี่ย มีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายนะคะถ้าแบบอยู่ในบ้านอยู่กัน 4 คนนะ เพราะว่ามันมี 2 ห้องนอนนะ เราสามารถแบบใช้ space ตรงนี้เปิดม่านออกให้โล่งเลยนะ แล้วก็แบบนั่งชิลแล้วก็ข้อสำคัญนะคะ Welcome drink เนี่ยไม่ได้มีแค่แบบแชมเปญแต่ว่าดูนี่ Welcome drink ของเขาก็จะมีขนมสองอย่าง เป็นขนมเป็นแบบเห็นนะ มาการองกับช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่โถไว้ให้ไงเผื่อแบบว่าแขกมาแบบหิวๆอะไรอย่างเงี้ยโซนนี้เป็นโซนของ living room ห้องนอนสองข้างเนี่ยอยู่สองฝั่งนี้เลย เราไปดูสักห้องหนึ่งจุดเด่นของห้องนี้คือว่าฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก จึงเป็นห้องที่สามารถเห็นทั้ง sunset และ sunrise ห้องหับเขากว้างขวางมาก เป็นห้องนอนที่สามารถตื่นมาปุ๊บ คุณสามารถ take view จากหน้าบ้านได้เลยรอบด้านเลยนะคะ ก็คือเป็นประตูใสโปร่งโล่ง สามารถแบบนั่งชมวิว แต่ถ้ายังไม่พึงพอใจ นี่สามารถมานั่งมุมนี้ เราชอบโต๊ะนี้มากเลยเนี่ย ซื้อที่ไหนเนี่ย ก็สามารถนั่งนี้แล้วแบบชิลตรงนี้ได้ Bathrobe slipper beach bag เดี๋ยวดู beach bag หน่อยนะคะ ใบใหญ่นิดนึงที่นี่เป็น beach bag ที่แบบว่า นี่ เห็นไหม JA Manafaru ไม่รู้จะพูดว่ายังไง แช่น้ำนะคะ แล้วก็ชมวิวไปค่ะ ชมแช่น้ำชมวิวมหาสมุทรอินเดีย เลอค่ามาก เราจะไม่ค่อยเห็นโรงแรมใช้สุขภัณฑ์ทรงสี่เหลี่ยมนะ แต่ที่นี่ใช้ทรงสี่เหลี่ยม นี่นะคะ เป็นโซนห้องน้ำ shower ก็จะอยู่โซนนี้เลยค่ะ ข้างในก็จะมีห้องแต่งตัวเสร็จเลยนะคะ หมายถึงว่าทุกอย่างจบอยู่ในห้องนี้หมดเลย ว้าวเวลา ว้าวมากๆและดูมีชีวิตชีวาเนี่ย อย่างเช่นมุมเนี้ย คือคุณจะมีประมาณ 10 มุมให้นั่งอ่ะ อย่างเช่นมุมเนี้ย เล่นน้ำขึ้นมาเสร็จมานั่งชิลอ่านหนังสือ ลมเย็นๆโกโกรเลิศมาก อีกหนึ่ง room type ค่ะ ที่เดี๋ยวพาทุกคนมาดูก็คือเป็น Water Villa Sunrise นะเขามีฝั่ง Sunrise กับ Sunset ค่ะ ที่เรานอนคืนนี้เป็น Sunrise นะ เปิดประตูเข้ามาถึงปึ้ง ตรงนี้เป็นแบบกระจกเลยเป็นโต๊ะที่สามารถนั่งแบบทำงานอะไรอย่างนี้ได้นะตรงนี้ เขาแบ่งเป็นสองฝั่งค่ะ ฝั่งนี้ห้องน้ำฝั่งนี้ห้องนอน สามารถปิดอย่างนี้ได้นี่เผื่อว่ากลางคืนแบบชอบมืดๆนะส่วนของห้องนอนก็นี่เลยค่ะ โซนนี้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากฝั่ง beach เนาะฝั่ง beach เนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยโทนสีเขียว ฝั่งนี้ตกแต่งด้วยโทนสีฟ้าค่ะ ทุกอย่างก็จะแบบออกแนวแบบฟ้าฟ้าอะไร ถือว่าห้องนอนเป็นขนาดที่ไซส์กำลังแบบ เราชอบนะประมาณนี้คือไม่ได้ใหญ่เวอร์พอใหญ่เวอร์มากบางทีมันวังเวงนะก็ห้องประมาณนี้ก็ถือว่ากำลังดีเลยค่ะเนาะอ่ะมุมนี้ก็จะเป็นมุมแบบมินิบาร์มี ชากาแฟมีแคปซูลอย่างนี้ให้เนาะมุมนี้มากกว่าค่ะที่เป็นไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือเป็นห้องรับแขกที่แบบสามารถมองเห็นวิวแล้วก็ข้อสำคัญคือตรงนี้ค่ะเราก็แบบนั่งชิลแล้วก็เห็นปลาเปลือว่ายมาตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะฝั่งนี้เลยค่ะห้องน้ำ2 ซิงค์นะแล้วก็ bathrobe เราชอบ bathrobe ที่นี่ห้องนี้ก็มี bathrobe เหมือนที่นี่เหมือนกัน amenity คือสุดยอดมากฝั่งนี้ นี่ก็จะเป็น shower เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ bathtub ค่ะก็จะเป็นแบบจากุซี่ด้วยขึ้นจากน้ำใช่ไหมคะก็สามารถที่จะ เข้ามาห้องน้ำฝั่งห้องน้ำได้เลยไม่ต้องเดินทะลุผ่านห้องนอน ระเบียง private pool ค่ะ ก็จะมีสระว่ายน้ำในห้องเลยเนาะสามารถแช่น้ำชมวิวอะไรได้เลยแล้วก็ มีสวิงด้วยนี่ นั่งเช้าๆชิลบายอะไรอย่างงี้แล้วก็มีเตียงอาบแดดมีโต๊ะแล้วก็สามารถที่จะเดินลงข้างล่างได้เลยค่ะ ที่นี่เนาะทุกบ้านเขาก็จะมีจักรยานให้เนาะเขียน number ของวิลล่าไว้เลยค่ะตรงนี้เพราะว่าเวลาแขกเยอะจะได้ไม่งงนะเพราะว่าจักรยานทุกคันมันเหมือนกันหมดบ้านเราก็ไกลด้วยนะเราก็ต้องมีจักรยานไว้อะเพราะที่จะเดินก็ได้ค่ะบางคนเดินออกกำลังแต่ว่ามีจักรยานมันก็สบายไป อีก room type หนึ่งนะคะที่อยากนำเสนอมากเลยก็คือ Deluxe Beach Villa ค่ะเป็น Beach Villa ที่แบบน่าพักมากๆเลยอะเปิดประตูเข้ามาปุ๊บโซนนี้เป็นโซนของเหมือนกับแบบ living room ก่อนเนอะเป็นอีกวิลล่าหนึ่งที่แบบชอบมากค่ะจริงๆชอบกว่าแบบที่ Water Villa อีกไปเดี๋ยวไปดูมุมอื่นกันค่ะแล้วจะยิ่งชอบเราจะรู้ว่าทำไมถึงชอบเพราะว่าห้องรับแขกยังเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะตรงห้องรับแขกนะตรงนี้ก็จะมีแบบชากาแฟเนาะเป็น complimentary ให้อยู่แล้วถ้าเป็น all inclusive นะคะก็คือในมินิบาร์ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็รวมอยู่แล้วแต่นู่นดูข้างหลังดูข้างหลังเดี๋ยวจะยิ่งชอบค่ะตามมา ดูสิเห็นไหมว่าน่าพักแค่ไหนก็คือ มองจากเตียงนะคะเห็นทะเลเลยอันนี้มองจากเตียงตื่นมาแบบเปิดโล่งแบบนี้เห็นทะเลเลยแล้วก็ตรงเพดานก็จะยกสูงค่ะทำให้ห้องดูโปร่งการตกแต่งเขาก็จะแบบว่านี่เห็นไหมใช้เชือกมาตกแต่งเป็นรูปเต่าเต่าอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งข้างหลังเตียงนะคะเห็นไหมเป็นสระว่ายน้ำเขาก็นี่เลยค่ะวางกระเป๋าไว้ตรงนี้ได้ ถ้าใครจะแบบลงน้ำในบ้านก็จะมีสระเป็น private pool villa เลย ซึ่งสระก็จะวางตัวอยู่ตรงนี้ ประเด็นคือว่าจากสระเนี้ยเราสามารถแบบโอ้โห มองทะลุไป เป็นทะเลได้เลยจากตรงนี้เนาะมุมนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบชิลอะนอนเล่นแบบ เล่นน้ำอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็สามารถมองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นทะเลเลยใส่แว่นหน่อยเพราะว่า แดดเนี่ยชิลแต่จากตรงนี้เนี่ยนะคะ สามารถเดินทะลุเข้าทางห้องนอนก็ได้ แต่จะทะลุเข้าห้องน้ำเลยก็ได้ เดี๋ยวไปดูค่ะ ดู bathtub ที่นี่ก็จะเป็นทรงนี้ เป็น bathtub ทรงชามอ่ะ เหมือนแบบชามก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้ เป็นจากุซี่ด้วย ส่วนห้อง shower อยู่ตรงนี้นะคะในห้องน้ำเดินออกมาค่ะ ถ้าทะลุออกมาทางนี้ อันนี้ amenity ทั้งหลายเนาะอยู่ตรงนี้ พอเดินออกมามุมนี้ก็จะเป็นมุมที่สามารถที่จะนั่งชิลได้อีกเหมือนกันค่ะมุมนี้ คือที่นี่เนี่ยเขาค่อนข้างออกแบบให้มีมุมที่สามารถนั่งชิลนั่ง hang out ได้หลายมุมมาก แล้วตรงเนี้ยก็จะคือเหมือนกับไม่มีรั้วไม่มีอะไร แต่ว่ารั้วธรรมชาติก็คือต้นไม้นี่แหละ ก็จะมีความเป็น private สูงมาก
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริง ๆ นะคะ
กล้อง อยู่นี่ พาสปอร์ต กระเป๋า อยู่ไหนอะ
ทริป Travel Sure จากทิพยประกันภัย คุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
กาญจนาหงษ์ทองชวนทุกคนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ เราจะจัดทริปแบบนี้บ่อยๆ ทริปช่วงปีใหม่นะคะ ก็จะเป็นทริปจอร์เจียค่ะ ไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันที่ประเทศจอร์เจีย เดี๋ยววันเดินทางออกเป๊ะๆแล้วจะมาบอกทุกคนอีกทีนะคะว่าเป็นช่วงไหนแต่อย่างที่หลายคนรู้กันจอร์เจียเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่สวยมากมีภูเขาหิมะด้วย แล้วก็คนไทยไม่ต้องทำวีซ่าค่ะ เป็นประเทศเดียวที่คนไทยอยู่ได้ 365 วันเลยนะคะ ประเทศนี้ จากนั้นค่ะทริปช่วงสงกรานต์เราก็จะมีจัดไปมาชูปิกชูและโบลิเวียค่ะ เป็นทริปที่เราก็ตั้งใจแบบปั้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะที่จะแบบอยากจะจัดไปกัน ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณสงกรานต์เลยนะคะ 5-20 เมษาค่ะ ใครอยากไป exotic ด้วยกันที่ประเทศเปรูประเทศโบลิเวียก็ไปด้วยกันไปดูลูกหลานชาวอินคา ไปดูสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอย่างมาชูปิกชูกันค่ะ รวมถึงทะเลเกลือที่อูยูนี่ด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นทริปการเดินทางคร่าวๆ ช่วงนี้นะคะ ที่ถ้าใครอยากไปเที่ยวกับพี่การกาญจนาหงษ์ทองนะคะ ก็ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวขึ้น LINE ติดต่อไว้ให้นะคะ ใครจะขอโปรแกรมก็ LINE Juicy Journey ได้ค่ะ หรือเบอร์โทรนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ โอ้โห ตอนนี้ใครไปเที่ยวยุโรป อเมริกาใต้ อเมริกากลางอะไรพวกนี้หรือแม้แต่อเมริกาเนาะ คือมิจฉาชีพข่าวนี้ชุกชุมมากโดยเฉพาะในฝรั่งเศสในยุโรปอะไรพวกนี้เนาะ เอาเป็นว่าใครไปเที่ยวแล้วอยาก safe safe นะคะ วันนี้อยากแนะนำอันนี้เลยกระเป๋ากันขโมยค่ะ เป็นเป้ เป็นกระเป๋าคาดอก เป็นกระเป๋าสะพายจาก Pacsafe นะคะ เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งจากออสเตรเลียค่ะ เป็นแบรนด์ที่ทุกคนไว้เนื้อเชื่อใจมากเรื่องการขโมยกันยังไง นี่ดูนะคะ มันมีหลายชั้น สมมุติว่าเราอันนี้เป็นแบบ ใบนี้เนี่ยเอามาเที่ยวด้วยตอนนี้เนาะมันจะเป็นคาดอกอย่างนี้ หรือจะสะพายข้างก็ได้ค่ะอย่างนี้อ่ะหลายคนบอกว่ากันขโมยยังไงหรอ มันก็เหมือนกระเป๋าสะพายทั่วไปอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ สมมุติว่าคนจะตัดใช่ไหมมิจฉาชีพบางประเทศนะ อย่างบราซิลเนี่ยเขาจะมีกรรไกรมาเนาะตัดชุบแล้วก็กระชากไปเลย แต่อันนี้ตัดไม่ขาดนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเสริมสแตนเลสค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดเข้าไปมันก็จะไม่ขาด หรือถ้าจะกรีดใช่ไหมคะมิจฉาชีพก็ไม่สามารถกรีดได้ค่ะ เพราะว่าข้างๆเนี่ยเป็นตาข่ายอลูมิเนียมเนี่ยเปิดให้ดูนะคะ ข้างในเนี่ยเนื้อมันจะเป็น ข้างในจะเป็นอลูมิเนียม จับไปมันจะเป็นลวดๆตะข่ายตะข่าย เพราะฉะนั้นเวลาใช้กรีดเอาคัตเตอร์มากรีดหรือมีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะกรีดไม่เข้าเนาะ อันนี้กัน ส่วนเรื่องของการล้วงค่ะ ก็ยิ่งไม่ต้องกลัว เพราะว่าอันเนี้ยซิปล็อกหลายชั้นมาก นี่ล็อกแบบ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าล็อกยังไง นี่ล็อกชั้นที่1ชั้นที่2แล้วตีมาตรงนี้เลย สมมติว่าอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะมาล็อกตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเห็นไหมคะ นี่ล็อกตรงนี้อีกชั้นหนึ่งคือล็อกหลายชั้นมาก มิจฉาชีพงงพูดเลย แล้วมีช่องใส่พาสปอร์ตที่แบบแน่นหนามากนะคะ ตรงนี้ช่องใส่พาสปอร์ตจะอยู่ข้างในเห็นไหมคะ นี่ก็จะมีตรงนี้อีกทีหนึ่งหลายชั้นมาก เพราะฉะนั้นอันนี้ถึงเป็นแบบ Pacsafe เป็นกระเป๋าที่คนเดินทางจะไว้เนื้อเชื่อใจมาก หรืออย่างอันนี้ค่ะจะเป็นตัวล็อกที่ล็อกกับตัวโต๊ะได้ สมมติว่าเราวางกระเป๋าไว้แล้วเราเดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรยังไง เราสามารถล็อกอันเนี้ยกับโต๊ะหรือกับที่นั่งกับอะไรได้ แต่ว่าไม่ได้มีแบบนี้อย่างเดียวนะคะ มันก็จะมีแบบนี้ด้วยสำหรับ Pacsafe แบบผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่าฉันอยากสะพายอะไรเบาๆ ก็มีแบบนี้ด้วย แบบนี้ก็จะเป็น อย่างนี้นะคะ อาจจะบางนิดนึง แต่ก็มันก็จะเบา อันนี้ใส่ได้แค่สมมติใส่พาสปอร์ตใส่เครื่องสำอางใส่โทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วแขวนข้างหน้าเนาะก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนชอบกัน แต่ถ้าใครบอกว่าอยากใช้แค่กระเป๋าสตางค์ก็จะมีแบบนี้ค่ะ แบบกระเป๋าสตางค์ก็จะมี แบบนี้ด้วยเหมือนกัน แบบเป้ยิ่งดีเลยค่ะ ใส่โน้ตบุ๊กได้ใส่อะไรได้ แต่ว่าวันมาทริปนี้ไม่ได้เอาเป้มาเอาแบบคาดอกมาเนาะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ที่แบบ Pacsafe เหมือนกันค่ะ อันนี้ห้อยได้กับกระเป๋าเกี่ยวไว้ข้างใน เวลาคนจะดึงไปก็ดึงไม่ได้ ก็ทั้งหมดนี้เป็น Pacsafe นะคะ ใครอยากเดินทางแบบ safe safe ไปกับ Pacsafe เลยค่ะ รับรองว่าสบายใจขึ้นเยอะสำหรับใครที่อยากได้ Pacsafe รุ่นต่างๆนะคะ กดเข้าไปดูได้นะคะ หรือสอบถามมาได้ที่ add ไลน์นี้เลยค่ะ Juicy Journey นะคะ หรือว่าลิงก์ที่ขึ้นไว้ให้ที่นี่ค่ะ
ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand GoPro Thailand by Mentagram
พูดถึงที่นี่เนี่ยนะคะ เรื่องอาหารการกินนี่ก็สุดยอดเหมือนกันค่ะ เขาจะมีสองห้องอาหารหลักๆนะ ก็คือ Andiamo แปลว่า let's go เนาะที่นี่นะคะ ก็เป็นห้องอาหารอิตาเลียนเลย มีทุกเมนูที่เป็นอาหารอิตาเลียนค่ะนี่อย่างข้างหน้าเราเนี่ยคาโบนาร่าน่ากินมากอิตาเลียนล้วนๆ ซึ่งรสชาติดีนี่ลองมา 2 วันแล้วถึงกล้าบอกเนาะส่วนอีกห้องอาหารหนึ่งคือคาคูนี่เนาะก็เป็นห้องอาหารที่แบบ all day ค่ะ เช้ากลางวันเย็น แต่จริงๆไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ด้วยนะ มื้อเช้าเขาเป็น à la carte เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นเมนูที่แบบมาให้เราได้เลือกสรรแบบที่เราแบบออกแบบอย่างต้องการเนี่ยจะกินอะไรเนี่ยบอกได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไข่วาฟเฟิลแพนเค้กสลัด หรือจะเป็นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบ create แล้วก็บอกเขาได้หมดเลย เขาก็จัดมาเป็นเมนู à la carte ส่วนมื้อค่ำไม่ต้องพูดถึงค่ะ ต้มยำก็มีนะที่นู่น แล้วก็มีสลัดส้มโอ ซึ่งมีแซลมอนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างเรื่องอาหารการกินแบบว่าสุดยอดไปเลยค่ะ เขามีพนักงานเสิร์ฟเยอะมาก แต่มีตาคนเนี้ยแปลกอยู่คนเดียวอาชราฟเขาเป็นแบบนักมายากล มาวันแรกปุ๊บเขาโชว์เลยมาดูกันว่าโชว์นางจะโชว์อะไรอีก อ๋อ
So Patta here.
โอเค
So while you are staying here, do you want to take some few minutes for the magic?
Yeah.
Okay, let's do. So here, I just pick a tissue paper here. And let's make it 2, 1 here. And here the next one.
อืม
I just put this in. See my hand, watch. There's nothing else. There's nothing on my hand. Yeah. <laughs> Okay. So I put this one here and second one. Give me your hand. Hold it. 1, 2, 3. Boom. There's nothing. Open it.
One, two, three.
Ah.
<laughs> ที่นี่นี่นะคะเขาก็จะมีกิจกรรมเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับกิจกรรมทางน้ำเนาะเพราะอย่าลืมว่าที่นี่คือมาลดีฟเนาะเขาก็มี Best Dive Maldives ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนจริง ๆ เหมือนเป็น diving center อะไรอย่างนั้น แต่ว่าเป็นมากกว่า diving มีกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ นี่เห็นไหมเขาก็จะมี schedule ให้ดูว่า ในแต่ละวันเนี้ยจันทร์อังคารพุธทุกวันก็จะมีกิจกรรมหมดเลย มี scuba มี snorkeling มี เยอะเลยค่ะ รวมถึงอย่างเงี้ย parasailing flyboard sea bob water ski เลือกทำในแบบที่คุณอยากจะทำเลย เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำแทบจะมีทุกวันเลยด้วยซ้ำมีคลาสทุกวันด้วย แต่ทุกอย่างก็จะมีค่าใช้จ่ายเนาะก็ลองสอบถามเขาก่อนได้ จริงๆเขาก็ไม่ได้มีแค่ตกปลาหรือว่า scuba diving หรือ snorkeling นะคะ เพราะว่านี่ดูเห็นไหม Sunset Cruise Dolphin Cruise Big Game Big Game ก็คือตกปลาแบบจริงจังเลยตอนเช้าเขาจะออกประมาณ6โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าใครแบบไม่มีประสบการณ์การดำน้ำเลย อยากจะมาเรียนที่นี่ก็ได้อีกเหมือนกันค่ะ ก็จะมีแบบว่าคอร์สสอนดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่สำหรับใครที่เป็นแขกของที่นี่เนี่ยในแต่ละวันนะคะ จะสามารถมายืมคายักหรือว่า paddle board อะไรอย่างเงี้ยไปใช้ได้วันละ 1 ชั่วโมง อันนี้ให้ฟรีวันละ 1 ชั่วโมง ส่วนอันอื่นเนี่ยคุณต้องเสียค่าใช้จ่าย นอกจากห้องอาหารจะมีหลายห้องแล้วนะคะ เอาจริงอยู่นี่นี่ใช้บริการอาหารห้องอาหารหลายห้องแล้วนะ เพราะว่าดินเนอร์นี่เปลี่ยนทุกคืนเลย วันนี้ก็พิเศษเช่นกันค่ะ ก็จะเป็น beach dinner เนาะเขาก็จะมีแบบเตาพวกบาร์บีคิวมา set up แล้วก็แบบไฟโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนแบบ romantic dinner อะไรแบบนี้ บางคนเขามาอยู่หลายวันไงแล้วเขาก็อยากมีmoment พิเศษ ครบรอบแต่งงาน ครบรอบใดๆหรือว่าจะแบบขอแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งกับทางรีสอร์ทได้นะว่าเราอยากจะจัดงานให้มันเป็นแบบ romantic dinner อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถเนรมิตให้ได้ พูดเลยค่ะว่าเป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งของมาลดีฟเนาะที่น่าพักค่ะ ก็เป็นภารกิจของ Awaycation เนาะมาสำรวจให้ทุกคนอยู่เสมอๆค่ะที่มาลดีฟ อันเนี้ยเป็น atoll ที่อยู่เหนือสุดเลย เราก็ดันด้นมาเนาะซึ่งดีมากๆค่ะ แทนที่จะเป็น seaplane ก็เป็น domestic flight ที่เป็นเหมือนลักษณะเหมือน private jet เลยอะคือแบบว่าหรูเลิศมากจำนวนที่นั่งก็พอๆกับ seaplane แต่ว่าพอไปลงที่สนามบินเนาะนั่งเรือต่อมาอีกประมาณ 5-7 นาทีค่ะ ใกล้มาก ก็ถือว่าสะดวกสบายเขาก็จะมีรอบมีตาราง domestic flight ที่มาลงสนามบิน แล้วก็วันละ2 flight เท่าที่ถ้าดูไม่ผิดวันละ2 flight ก่อนเที่ยง flight หนึ่งแล้วก็ประมาณเย็นๆ4โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยอีกเที่ยวหนึ่งแต่ถ้าใครจะมา seaplane ก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือสามารถติดต่อประสานงานกับโรงแรมได้ คือสะดวกแบบไหนได้หมด แต่ว่าพอมาถึงเกาะคือเป็นเกาะที่พื้นที่เยอะอาหารการกิน ดีมากๆนะโดยเฉพาะจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องห้องพักเนอะเราพามาดู 3 ห้องพักเนาะ Ocean Residence นี่คือสุดยอดมากเห็นทั้งพระอาทิตย์ขึ้นเห็นทั้งพระอาทิตย์ตกค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบมา 2 คู่ หรือครอบครัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสามารถอยู่อันเนี้ยเราว่า work มากๆเนาะก็คือดีเลยดีเลย แต่ละอันมันก็จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลือกเอาเลยแบบที่อยากชอบเนาะแต่อันเนี้ยทั้งหมดพาไปดู3 room type แต่เขามีทั้งหมด 6 เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าเขามีแบบไหนอะไรอีกเนี่ยนะ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้เนาะก็ยังไม่จบนะคะ คือความที่episode เนี้ยมัน ห้องก็เยอะกิจกรรมก็เยอะ เราก็เลย split เดี๋ยวตอนหน้าไปดูกันค่ะว่า JA Manafaru เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็ไปติดตามทาง episode หน้าเนาะว่า มาที่นี่ทำอะไรกินอะไรอะไรยังไงเนาะมาเลยค่ะ ตามมาอาทิตย์หน้ายังอยู่กันที่ JA Manafaru ค่ะ อย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ